YouPick Affiliate Plan ในการรับรายได้จาก YouPick มีขั้นตอน สาม ขั้นตอนง่ายๆ ก็คือดาวน์โหลดแอป YouPick และสมัครสมาชิก หลังจากนั้นในการรับรหัสลองซื้อสินค้า YouPick Choice เมื่อชำระเงินเสร็จท่านก็จะได้รหัสสมาชิกในการแนะนำเพื่อนต่อทันทีเลย และจะมีรายได้หมด สี่ ข้อด้วยกัน ในข้อที่หนึ่งนะครับรายได้จากการขายสินค้า จากที่ลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้า YouPick ผ่านลิงก์นะครับ ถ้าเกิดโหลดแอปขึ้นมาจะกลายเป็นแฟน หรือลูกค้าประจำที่จะสามารถเซฟข้อมูลการจัดส่งสินค้าการชำระเงินได้ เพื่อความสะดวกในครั้งต่อไปที่จะซื้อของ และเมื่อแฟนนะครับซื้อสินค้า YouPick Choice จะอัปเกรดเป็น YouPicker ที่จะสามารถรับรายได้ได้ จากการแนะนำสินค้าที่มีค่าคอมมิชชั่นที่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการแนะนำแฟนเข้ามานะครับที่เป็นลูกค้าประจำเราจะได้รับรายได้ทุกการสั่งซื้อของสมาชิกที่สมัครผ่านรหัส และข้อที่สองนะครับรายได้จากการขยายทีม เมื่อเราแนะนำเพื่อนเข้ามาและเพื่อนเนี่ยสั่งซื้อสินค้า YouPick Choice คิดตัวอย่างนะครับจากสินค้า YouPick Choice ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราจะได้ค่าแนะนำ สองร้อยห้าสิบ บาท และเพื่อนของเราไปแนะนำเพื่อนต่อนะครับเป็น YouPicker ซื้อสินค้า YouPick Choice เขาจะได้ สองร้อยห้าสิบ บาทเอง ตรงนี้เราจะไม่ได้นะครับก็คือใครแนะนำที่เป็นลูกศรสีแดงครับคือแนะนำตรงเขาก็จะได้ไป แต่เราสามารถแนะนำคนกี่คนก็ได้ ถ้าเราแนะนำคนที่สองนะครับเราก็ได้ สองร้อยห้าสิบ บาทด้วย ตรงนี้สามารถแนะนำได้ ไม่จำกัดจำนวนคน และเมื่อเราแนะนำครบ ยี่สิบ คนนะครับ เราจะไม่ได้ ห้าพัน บาท พร้อมกับเลื่อนตำแหน่งนะครับเป็น Super YouPicker ทันทีเลย ความแตกต่างของ Super YouPicker ก็คือค่าคอมมิชชั่นในการแนะนำเพื่อน YouPicker ใหม่เข้ามานะครับ จะเพิ่มจาก สองร้อยห้าสิบ เป็น ห้าร้อย บาท มากถึง สอง เท่าเลย และไม่หมดแค่นั้น เมื่อ YouPicker ในทีมของท่านแนะนำ YouPicker ใหม่เข้ามา ท่านจะได้ สองร้อยห้าสิบ บาท จากการแนะนำต่อของทีม YouPicker ด้วย แต่ถ้าเกิดคนไหนในทีมเป็น Super YouPicker เหมือนกัน คือตำแหน่งเท่ากันจะได้ในส่วนของข้อบริหารทีมข้อถัดไปแทน รายได้ในข้อนี้เรียกได้ว่าได้ไม่จำกัดจำนวนชั้นลึก และจะมีกี่ทีมก็ได้รวมทุกคนเลยในสายงานของเราที่ YouPicker ของเราแนะนำเข้ามานะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคน และเมื่อเรามีสมาชิกในทีมครบ ห้าร้อย คน โดยนับทั้งทีมเลยไม่ว่าจะแนะนำเอง หรือสมาชิกในทีมของเราแนะนำต่อเข้ามา เราจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Ultimate YouPicker นะครับ ก็คือ Level สาม สูงสุด ในข้อ Level สาม เราจะได้ค่าแนะนำตรง YouPicker ใหม่ที่ หกร้อย บาท และถ้าเกิด YouPicker ของเรา มีการแนะนำ YouPicker ใหม่เข้ามา เราจะได้เพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเกิด Super ของเราแนะนำ YouPicker เข้ามา เราจะได้ ร้อย บาท และถ้าเกิด Ultimate ของเราแนะนำ YouPicker เข้ามานะครับ เราจะได้ได้ข้อที่สามครับ จากรายได้การบริหารทีม โดยมีเงื่อนไขก็คือ เราต้องมี YouPicker ที่ตำแหน่งเดียวกันติดตัว หนึ่ง สาย และมี YouPicker สมาชิกใหม่ของทีมนั้นนะครับ มากกว่า ห้า คนของ Ultimate จาก ห้าร้อย คนนะครับ ขอแค่มี ห้าสิบ คนเนี่ยเข้ามาสมัครใหม่ในองค์กรของ Ultimate นะครับ ไม่ว่าใครจะชวนมาก็นับเหมือนกัน ในข้อบริหารทีมทุก YouPicker ใหม่ในทีมของ Super เราจะได้ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทนี้ไม่ว่าสินค้าจะราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ได้ ห้าสิบ บาทเสมอ รวมถึงในทีมของ Ultimate ด้วย การสร้างทีม Ultimate นะครับ จะคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าในหนึ่งทีม Ultimate มีสมาชิกอย่างน้อย ห้าร้อย คน ใน ห้าร้อย คนไม่ว่าใครก็ตามแนะนำคนต่อ สมมุติแนะนำแค่คนละคนท่านจะได้ ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง คน คูณ ห้าร้อย เลยก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาท แค่ทุกคนแนะนำแค่คนละคนใน หนึ่ง เดือนเท่านั้นเองครับ นี่ก็คือเป็นความคุ้มค่าในการสร้างทีมที่ขยายเติบโตต่อได้ต่อเนื่อง และข้อที่สี่นะครับ รายได้จากยอดขายสินค้า เมื่อเราแนะนำสินค้าให้กับสมาชิกในข้อที่หนึ่งเราจะได้ สิบถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่หมดแค่นั้นสำหรับตำแหน่ง Super Youpiker เมื่อสมาชิกในทีมของเราที่เป็น Youpiker แนะนำสินค้าได้ และได้รับค่าคอมมิชชั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ข้อที่หนึ่งของ Youpiker ทั้งทีมนะครับ จะถูกคิดเป็นโบนัสเพิ่มพิเศษให้สำหรับ Super Youpiker ด้วย ถ้าเกิดเรามีทีมของ Super Youpiker ที่ตำแหน่งชนกันนะครับ ที่มียอดขายเกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เราจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั้งหมดด้วยเช่นกันครับ และ Ultimate Youpiker นะครับ เมื่อเรามีสมาชิก Youpiker นะครับ ที่มีรายได้ข้อที่หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นโบนัสพิเศษที่คิดเพิ่มให้เรานะครับ ในฝั่งของทีม Super Youpiker นะครับ เราจะได้ในข้อนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของข้อหนึ่งของ Youpiker ทั้งทีม และเมื่อเรามีทีม Ultimate ที่ตำแหน่งเท่ากับเรา เราจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายสินค้าปกติของทั้งทีมเลย สินค้าที่ไม่ใช่ Youpik Choice เพราะว่า Youpik Choice ทุกท่านสามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียว แต่หลังจากนั้นทุกท่านสามารถซื้อสินค้าราคาพิเศษใน Youpik และได้เงินคืน ทุกการสั่งซื้อทุกยอดสั่งซื้อ โดยยอดขายทั้งหมดที่รวมเข้ามาเนี่ย ก็จะคิดรายได้ให้กับท่าน ถ้าท่านแนะนำเอง แต่ถ้าเกิดทีมของท่านนะครับ มีการแนะนำสินค้าและเขาได้รายได้ ท่านก็จะได้รายได้ด้วย ถ้าเป็น Super Youpiker ท่านจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้รวมทั้งหมดของทีมของท่าน ทุกรหัสทุกคนเลย แต่ถ้าท่านเป็น Ultimate Youpiker ท่านจะได้รายได้คิดจากรายได้รวมของทั้งทีมของท่าน และนอกจากนี้นะครับยังได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายของทั้งทีมที่ตำแหน่งเทียบเท่ากันกับเราด้วย เรียกได้ว่าช่วยเพื่อนให้มีรายได้ ช่วยทีมช่วยสมาชิกให้มีรายได้ ยิ่งช่วยคนได้มาก รายได้เราก็ยิ่งมากตามครับ เพราะรายได้ของ Youpik นะครับ คิดจากการที่ สมาชิกในทีมมีรายได้ เราถึงจะมีรายได้มาก เป็นการช่วยกันและแบ่งปันรายได้รวมพลังกันนะครับ ให้เกิดทีมที่แข็งแรงและทุกคนได้รายได้ร่วมกัน เชิญชวนทุกคนมาสร้างรายได้ร่วมกันกับ Youpik นะครับ สวัสดีครับ